ทุกสิ่งได้ดั่งใจนึกที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน เรามาติดตามดูประเด็นในส่วนของช่วงแรกนะครับเป็นช่วงของการรายงานสภาพดินฟ้าอากาศพี่นักกรบางท่านอาจจะได้รับข้อมูลแล้วนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของฝนตกหนักฝนตกต่อเนื่องในส่วนของประเทศไทยเราแล้วก็จะภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้ จากวันที่ 22 คือวันนี้นะครับ 22 23 24 25 ถึง 26 อันนี้ก็คือโดยภาพรวม แต่ว่าในส่วนของภาคตะวันออกเราจากกรณีที่ได้ไปติดตามข้อมูลนะครับเราก็คาดว่าหรือพยากรณ์ไว้ว่าปริมาณฝนที่จะตกนั้นก็คือ 22 23 24 แต่พอไปถึงวันที่ 25 และ 26 ตุลาคมนี้ปริมาณฝนก็เริ่มที่จะน้อยลง นั่นคือส่วนของฝนที่ตกในช่วงนี้อันเนื่องมาจากอิทธิพลของกระแสลมมีหย่อมความกดอากาศหรือล่องฝนที่เป็นตัวดำเนินการจัดการนำเอาความชื้นเข้ามาแต่ ขณะนี้เนี่ยเรากำลังติดตามข้อมูลอีกส่วนหนึ่งครับมันมีหย่อมความกดอากาศต่ำที่กำลังก่อตัวอยู่ในประเทศฟิลิปปินส์แล้วก็คาดว่า จากประเทศฟิลิปปินส์ก็จะลงทะเลพอลงทะเลก็อาจจะมีอิทธิพลเป็นพายุ ขึ้นมา ตรงนี้เนี่ยมีการติดตามมีการคาดการณ์นะครับว่าถ้าเขาลงทะเลแล้วมีกำลังแรงขึ้น ก็อาจจะมีส่วนเป็นผลกระทบต่อประเทศไทยเรา ในส่วนของเส้นทางหรือการเดินนั้นเราต้องติดตามกันต่อไปซึ่ง เราจะรู้เมื่อเวลานั้นใกล้เคียงครับ เขาบอกว่าอาจจะขึ้นมาทางเวียดนาม ก็อยู่ในราวประมาณสักวันที่ 26 ตุลาคม ดังนั้นเราก็ต้องติดตามข้อมูลตรงนี้อีกส่วนหนึ่ง ที่ผมต้องเอานำเรื่องนี้มานำเสนอนั้นมีประเด็นคำถามจากพี่ทศกรว่าฝนมันตกเพราะอะไรมันจะหยุดเมื่อไหร่ ในส่วนของมังคุดเนี่ยเราจะเปิดโคนจะดึงดอกได้แล้วหรือยัง ไปติดตามฟังคำตอบกันในวันพรุ่งนี้คือวันพุธนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของจากนี้ไปเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าเดือนตุลาคมถึงสิ้นเดือน ยังเป็นสภาวะที่อาจจะมีฝนตกมีสภาวะแดดแรงมีฝนทิ้งช่วงให้บ้าง ซึ่งนั่นหมายความว่า ทุเรียนที่มีความพร้อมมีใบพร้อมก็ออกดอกได้ส่วนที่ใบยังไม่พร้อมก็จะเจริญเติบโตได้ดี เพียงแต่ว่าในช่วงนี้เราจะต้องดูแลในเรื่องของศัตรูคือทุเรียนที่แตกใบอ่อนเราก็ทราบครับหนอนก็มาเพี้ยไก่แจ้ก็มีก็ลองสำรวจแล้วก็ทำการควบคุมไป นี่คือดินฟ้าอากาศในช่วงวันที่ 22 23 24 และ 26 หลังจากนั้นต้องติดตามกันต่อไปอีกครั้งหนึ่งครับ จากสภาพดินฟ้าอากาศที่เรานำเรียนนะครับว่าในช่วงที่ผ่านมาจากสภาวะโลกร้อนจากความเปลี่ยนแปลงของดินฟ้าอากาศเป็นเหตุผลหนึ่งที่ณเวลานี้ทำให้ทุเรียนทั้งที่เป็นกลุ่มผู้ทำสารบางส่วนเป็นกลุ่มธรรมชาติบางกลุ่มเป็นการใช้ปัจจัยก็เริ่มที่เห็นการพัฒนาตาดอก เหตุผลที่ผมเองอยากจะนำมาเล่าสู่กันฟังก็คือ สภาวะฝนทิ้งช่วงให้กับเรานะครับในเดือนกันยายนที่ผ่านมาส่วนที่1เหตุผลส่วนที่2ก็คือทุเรียนส่วนใหญ่ดังที่ได้อธิบายมาแล้วว่า ปีที่ผ่านมาเขาไม่ให้ผลผลิตหรือให้ผลผลิตน้อยเพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยเราไปพื้นที่ไหนเขตไหนก็จะเป็นทุเรียนที่มีสภาพคุณภาพใบที่ดีมีความสมบูรณ์ เรียกว่าใบสมบูรณ์การออกดอกย่อมดีขึ้น ประการที่3ก็คือสภาวะคุณภาพของใบจังหวะเวลาของใบ บังเอิญมาตรงกับในช่วงสภาวะฝนทิ้งช่วง คือไม่ได้ทิ้งเลยนะครับเคยอธิบายไว้แล้วว่าฝนนั้น3วันตก4วันตก5วันตก เราพบว่าการพัฒนากลุ่มตาเขาจะดี ด้วยเหตุผลตรงนี้จึงทำให้ณเวลานี้ ในแต่ละสวนอาจจะเริ่มพบเห็นการออกดอกของทุเรียนบางต้นในแปลง อันนี้คือบางต้นในแปลง หรือในแปลงที่มีการวางแผนการผลิตก็เริ่มพบเห็นการพัฒนาตาดอกสำหรับกลุ่มผู้ทำสาร ดังนั้นในการจัดการเนี่ยผมจึงได้ตอบไปตั้งแต่เมื่อวาน นี้แล้วนะครับว่าการที่ท่านจะเข้าไปสู่ระบบของการชักนำให้ออกดอก คำตอบที่ดีที่สุดก็คือลักษณะของการสำรวจปริมาณกลุ่มตาว่ากลุ่มตาของเรา มีปริมาณมากน้อยปลายกิ่งกลางกิ่ง เพียงพอหรือยังเราจึงจะพัฒนาแต่ถ้าในบางสวนครับอาจจะเห็นบางต้น ที่เป็นการพัฒนากลุ่มตาก็นั่นหมายความว่าต้นพร้อมอากาศเอื้อเขาก็ออกดอก และไม่ได้เป็นทั้งสวนเป็นบางต้นก็เป็นคำตอบว่าในโอกาสตรงนี้เนี่ยต้นถัดมาเขาก็จะพัฒนาตามกันมาภายในระยะเวลาจากนี้ต่อไปอีก20วันถ้าเราดูแลบริหารจัดการอย่างดีครับ มาดูข่าวดีจากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตรนะครับกับรายการพิเศษในตลอดเดือนตุลาคมนี้ถึง30 ตุลาคม ในกลุ่มของอาหารเสริมทางดินนะครับจะประกอบไปด้วย TK ซอย 2 TK ซอย 1 TK พัดและก็เซอร์คอนขนาด5ลิตรแถม1ลิตรขนาดถัง20ลิตรแถม5ลิตรส่วนกลุ่มอาหารเสริมทางใบนะครับจะเป็นไมโครมิก F เป็น TK Cal เป็นไฮแม็กและก็เป็น TKC ก็คือสังกะสีซึ่งทั้งหมดเนี่ยจำเป็นที่จะต้องใช้อยู่ในช่วงนี้โดยเฉพาะในเรื่องของความสมบูรณ์คือไมโครมิก F TK Cal ก็คือแคลเซียมบอลอนไฮแม็กคือแมกนีเซียม TKC ก็คือสังกะสีจากการป้องกันอากาศหนาวเย็นการช่วยออกดอกขนาด5ลิตรแถม1ลิตรขนาด20ลิตรแถม5ลิตร1แกลลอน นอกจากนี้ในกลุ่มของผลิตภัณฑ์พิเศษจะเป็นซุปเปอร์ดีเป็นโมฟลุกโมฟลุกคือแคลเซียมในอัตราเข้มข้นนะครับมีนิปเป็นโบลอนเดียวซึ่งมีความจำเป็นที่จะต้องใช้ในช่วงของการส่งเสริมการออกดอกมีอาร์จินินแล้วก็มีในส่วนของ Super Action ก็คือสารจับใบจาก พืชซึ่งก็จะปลอดภัยสบายใจไม่มีผลเสียครับ TK Booster เป็นสาหร่ายอะมิโนขนาด 5 ลิตรแถม 1 ลิตรรับสิทธิ์วันนี้ได้นะครับที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ท่านใช้บริการอยู่ถึง 30 ตุลาคมนี้ครับ ช่วงนี้พักฟังสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการสักครู่หนึ่งก่อนครับ
โทนิก อะโทนิกคือสาร NC พิเศษที่เข้มข้นและมากด้วยคุณภาพที่อยู่คู่กับเกษตรกรตลอดมา เพราะอะโทนิกได้รับการพัฒนาให้เป็นสารพลังงาน ส่งเสริมการสร้างราก กระตุ้นการแตกใบและดอก ส่งเสริมการเจริญเติบโตของผลเป็นอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ในสภาพดินฟ้าอากาศแปรปรวน ใช้อะโทนิกที่อัตรา 2-10 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร เป็นประจำ เพื่อผลของท่านจะได้โตไว ให้ผลดกรูปทรงดีอะโทนิกได้รับการไว้วางใจจากเกษตรกรมากว่า 50 ปี บริษัทเจียไตจำกัดนำสิ่งดีๆ สู่เกษตรกร
ถูกต้องถูกต้องประหยัดประโยชน์แล้วประอะไรนะอ๋อประกันคุณภาพ
ต่อไปเป็นรายงานข่าวในช่วงสภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้ บริษัทแอปพลายเคมประเทศไทยจำกัด ขอให้พี่น้องชาวสวนทุกท่าน หันกลับมามองต้นทุนการผลิต และการพัฒนาคุณภาพผลผลิตให้สูงขึ้น เพื่อจะได้มีกำไรสูงสุด
ใช่ใช่เพราะเราใช้ปุ๋ยไบโอเมอร์มาตลอด ทั้งสูตรกระตุ้นใบ 30 12 12 บำรุงใบก็ 20 20 20 สะสมการออกดอกใช้สูตร 7 23 34 แถมยังมีเอ็กซ์ตร้าเคที่ละลายน้ำเยี่ยม คุณภาพดี มีกำไรทุกปี
หาซื้อปุ๋ยไบโอเมอร์เอ็กตร้าเคได้ที่ร้านเคมีเกษตรทั่วไปและชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา
ข่าวเด็ดเทคโนครอปตอนการเตรียมต้นทุเรียนให้แตกใบอ่อนดี หลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้ว ทางดินควรให้ปุ๋ยให้น้ำพร้อมกับการราดสารกระตุ้นระบบรากเคโมติน เคโมตินจะช่วยสร้างรากใหม่ให้มาดูดกินปุ๋ย ต่อจากนั้นทางใบฉีดพ่นเทนเนอร์และไฮพาวเวอร์ 2177 พ่น 2-3 ครั้ง จะทำให้ต้นทุเรียนแตกใบอ่อนเร็ว และสม่ำเสมอทั่วทั้งต้น อย่าลืมเตรียมต้นทุเรียนให้แตกใบอ่อนดี ใช้เทนเนอร์ไฮพาวเวอร์ 2177 และเคโมติน ผลิตภัณฑ์ทรงคุณภาพจากเทคโนครอป
ป้องกันกำจัดโรครากเน่าโคนเน่าผลเน่าในทุเรียนต้องโฟลีอาฟอส400 เท่านั้นโฟลีอาฟอส400 ได้รับการรับรองผลจากทางราชการให้ใช้ฉีดเข้าต้นทุเรียน โดยเฉพาะเจ้าเดียวในประเทศไทย และโฟลีอาฟอส400 ยังได้รับการพิสูจน์แล้วจากเกษตรกรทั่วโลก ด้วยประสิทธิภาพของสาร MDKP ที่บริสุทธิ์ด้วยน้ำใส ไร้ซึ่งการปลอมปนของสีต่างๆ สินค้าคุณภาพราคายุติธรรม ของบริษัทกรีนลีฟจำกัดเท่านั้น มีจำหน่ายที่ร้านเคมีเกษตรชั้นนำทั่วประเทศ
มาแล้ว มาแล้ว พบกับปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสเป็นปุ๋ยซัลเฟตแท้แท้ 100%จากประเทศเยอรมนี ใช้กระบวนการผลิตแบบ mix acid ทำให้ปุ๋ยตอบสนองต่อทุเรียนและไม้ผลได้ดีเยี่ยม ปุ๋ยบาวคอน เม็ดแกร่ง เม็ดดี ไม่มีฝุ่น ขนาดเม็ดปุ๋ยสม่ำเสมอ หว่านง่าย เต็มไม้เต็มมือ หว่านแล้วกระจายตัวดีธาตุอาหารละลายง่าย ละลายดีธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมครบในเม็ดเดียว ทุเรียนและไม้ผลต่างๆ ดูดกินได้ไว ปุ๋ยตอบสนองรวดเร็ว และเป็นประโยชน์ต่อเนื่องยาวนาน ความเค็มต่ำเป็นมิตรกับระบบราก เพราะเป็นปุ๋ยซัลเฟต 100%ปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสมีด้วยกัน 3 สูตร 20 10 10 ฟื้นต้นทำใบใหม่ 12 11 18 สะสมอาหารเบ่งผูบำรุงลูก 15 5 20 สร้างน้ำหนักเพิ่มคุณภาพผลผลิตส่งเสริมรสชาติกลิ่นสี ปุ๋ยที่ผู้เชี่ยวชาญแนะนำต้องปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสจากประเทศเยอรมนี มีวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไป
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่านเราฟังสาระกันต่อได้เลยครับ สำหรับในประเด็นเช้าวันนี้ครับก็คงเป็นการตอบข้อสงสัยจากกรณีที่พี่น้องเกษตรกรได้ถามมาคือจากกรณีที่ผมเองนั้นได้นำเสนอนะครับว่าปัจจัยที่ใช้ในการสะสมความสมบูรณ์ ที่จะไปทำหน้าที่ในการย้ายพลังงานจากใบเนี่ยลงมาตามจุดเจริญก็คือทุเรียนก็มาตามท้องกิ่งลองกองก็มาตามท้องกิ่งทางเงาะมังคุดก็จะไปที่ปลายยอดอันนั้นคือแคลเซียมโบรอน และ ธาตุอีกตัวหนึ่งที่หลายท่านได้ฟังแล้วว่ามันมีบทบาทสำคัญในเรื่องของการช่วยในการออกดอกนั่นก็คือธาตุโบรอน ทีนี้ประเด็นคำถามก็คือแล้วอย่างแคลเซียมโบรอนเนี่ย เราใช้ เพื่อที่จะไป ดึงตาดอก ได้หรือไม่แล้วทำไม หมอทุเรียนถึงบอกว่ากรณีการพ่นแคลเซียมโบรอนนั้นจะต้องไปพ่นที่ใบ เพื่อให้เขาไปทำหน้าที่ในการย้ายลงมาตามท้องกิ่ง พี่รัศกรครับก่อนอื่นเนี่ยเราต้องมาทำความเข้าใจกันนะครับกับ บทบาทหน้าที่และกระบวนการที่เขาผลิตออกมา คือเราต้องเข้าใจว่าแคลเซียมนั้นเป็นส่วนประกอบสำคัญนะครับในการที่จะทำให้พืชนั้น ผ่านกระบวนการสังเคราะห์แสงผลิตเป็นแป้งเป็นน้ำตาลขึ้นมาอันนั้นคือเป็นส่วนหนึ่งของตัวหน้าที่ของแคลเซียม ส่วนโบรอนนั้นเป็นธาตุอาหารที่พืชต้องการนำไปใช้เพื่อที่จะ ส่งเสริมในด้านของ การควบคุมพันธุกรรมเช่นการออกดอกรสชาติกลิ่นสี ในส่วนของโบรอนเองนั้นยังมีหน้าที่ไปทำการควบคุมในส่วนของธาตุอาหารอื่นๆอันนี้คือบทบาทหน้าที่ของเขาที่แตกต่างกัน แต่ถ้าเราจะสรุปง่ายๆก็คือ แคลเซียมทำให้การสังเคราะห์แสงดีผลิตพลังงานดีเนื้อเยื่อแข็งแรง ส่วน โบรอนเองนั้นเป็นเรื่องของ การควบคุมการเคลื่อนย้ายน้ำตาลการทำให้การออกดอกดี การทำให้การผสมเกสรดี การที่ทำให้ธาตุอาหารอื่นๆทำงานได้ดี แต่เนื่องจากธาตุทั้งสองตัวนี้เป็นปฏิปักษ์ต่อกัน ดังนั้นผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นครับว่า ประเด็นที่เราซื้อหาคือแคลเซียมเดี่ยว ตัวที่1ตัวที่2คือแคลเซียมโบรอน ส่วนตัวที่3ก็คือโบรอนเดี่ยว ในส่วนของตัวแคลเซียมเดี่ยวนั้นอาจจะมีความเข้มข้นที่มีความแตกต่างกันเช่น 6% 12% 30% อันนี้คือแคลเซียมเดี่ยว แต่ถ้าเป็นในกรณีของแคลเซียมโบรอนที่เราใช้กัน อยู่เป็นประจำ ก็จะเป็นในลักษณะของแคลเซียมที่มีอัตราความเข้มข้นหรือปริมาณที่สูงกว่าโบรอนเป็น8เท่าเป็น9เท่าหรือเป็น10เท่าเช่น8ต่อ1 9ต่อ1หรือ10ต่อ1ก็แล้วแต่อันนี้อยู่ที่บริษัทเป็นผู้ ผลิตขึ้นมา ทั้งนี้เนื่องจากเหตุผลเดียวเขาว่าถ้าธาตุทั้งสองตัวมีปริมาณเท่ากันเขาจะเป็นปฏิปักษ์ต่อกัน ทำให้เสื่อมสภาพเพิ่มประสิทธิภาพ เขาก็เลยจำเป็นที่จะต้อง เอาธาตุทั้งสองตัวนี้มารวมกันในอัตราที่แคลเซียมสูงมากโบรอนมีอัตราต่ำและการผสมเหล่านี้คือเป็นการนำมาผสมในผลิตภัณฑ์ที่รอแล้วนำไปใช้ อันนี้ก็คือกรณีเป็น แคลเซียมโบรอน ประเด็นที่เราควรจะต้องรู้ต่อก็คือว่า ในส่วนของธาตุทั้งสองตัวนี้ จะเป็นแคลเซียมหรือจะเป็นโบรอนนี้ส่วนใหญ่แล้วเขาจะไม่เคลื่อนย้ายในพืชนะครับ มีน้อยมากครับที่เขาสามารถจะเคลื่อนย้ายได้ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะต้องเป็นแคลเซียมพิเศษ ดังนั้น สิ่งที่เป็นเหตุผลสำคัญที่ผมเองต้องย้ำไว้ก็คือว่าเมื่อพืชขาดแคลเซียมตรงไหนหรือเราต้องการที่จะไปบำรุง ตำแหน่งใด เราจะต้องพ่น ปัจจัยเหล่านี้ไปที่ตำแหน่งนั้นเช่น อยู่ในระยะพัฒนาใบเราก็ต้องพ่นไปที่ใบอยู่ในระยะพัฒนาดอกเราก็พ่นไปที่ดอกผลก็ต้องพ่นไปที่ผลด้วยเหตุผลว่าเขาไม่เคลื่อนย้าย นี่คือเหตุผลสำคัญในกรณีที่พ่น แต่ถ้าในอีกกรณีหนึ่งที่เป็นแคลเซียมทางดิน อย่างเช่น TK ซอย 1 จะมีแคลเซียมมาก TK ซอย 2 จะมีโบรอนมาก อันนี้เป็นตัวที่อยู่ในรูปของคีเลตอยู่ในดิน เพราะฉะนั้นในเมื่อธาตุอาหารนี้อยู่ในดินเขาสามารถที่จะขึ้นสู่พืชได้ทุกวัน นี่คือความแตกต่างนะครับระหว่างการให้แคลเซียมทางดินกับการพ่นไปทางใบหรือไปในตำแหน่ง ผมย้ำว่า เหตุผลสำคัญคือจะพ่นตรงไหน เราต้องเข้าใจว่า เพื่ออะไร ยกตัวอย่างเช่น ในกรณีที่เราจะให้ใบผลิตพลังงานแล้วย้ายพลังงานลงมาที่ท้องกิ่งก็ต้องเป็นแคลเซียมโบรอน ในกรณีที่เราพบว่าดอกร่วงผลร่วง เราก็ต้องใช้ตัวแคลเซียมเดี่ยว มันร่วงตรงไหนเราก็ต้องพ่นไปตรงนั้นเช่นพ่นไปที่ดอกหรือพ่นไปที่ผลเพราะแคลเซียมจะไปทำหน้าที่ให้ ผนังเซลล์เนื้อเยื่อแข็งแรง ยิ่งถ้าเราไปรวมกับไนโตรเจน นะครับไปร่วมกับไนโตรเจนเขาก็จะเป็นส่วนที่จะทำให้ไนโตรเจนนำพาแคลเซียมเข้าไปสู่เนื้อเยื่อได้เร็วขึ้นได้ดีขึ้นตัวแคลเซียมจะมีประสิทธิภาพสูงขึ้น บางครั้งเราอาจจะเห็นว่าเราไปซื้อแคลเซียมแต่เขาจะมีไนโตรเจนอยู่อันนี้คือเหตุผลทางเทคนิควิชาการ และยิ่งถ้าหากว่าเราไปบวกกับธาตุอาหารอื่นๆอย่างเช่นซุปเปอร์ดี ในชื่อปัจจุบันเรารู้จักในนามของดีไนเตรตก็จะทำให้ ผลิตภัณฑ์ทั้งหมดรวมตัวกันแล้วก็จะมีประสิทธิภาพสูงขึ้น อันนี้คือกรณีของแคลเซียมเดี่ยว โบรอนเดี่ยวล่ะ ในกรณีของโบรอนเดี่ยวนั้นส่วนใหญ่เราใช้ในกรณีใดบ้าง เรารู้ว่าคุณสมบัติของโบรอนเดี่ยวหลักๆก็คือทำให้ออกดอกดี เพราะฉะนั้นในการให้โบรอนเดี่ยวนั้นเราก็จะให้ไปในตำแหน่งตาดอก หรือ พ่นไปในตำแหน่งที่มีเนื้อเยื่อเจริญ ในกรณีที่สองถ้าเราจะให้ดอกสมบูรณ์มีเกสรแข็งแรงทั้งอับเกสรตัวผู้และรังไข่ตัวเมียเราก็จะพ่นไปที่ตัวดอกโดยตรง ถ้าในกรณีที่เราจะไปเพิ่มคุณภาพของผลผลิตต่างๆเราก็จะพ่นไปที่ผล ฉะนั้นในกรณีของโบรอนเดี่ยวนั้น ก็จะเป็นกรณีกับแคลเซียมคือเขาไม่เคลื่อนย้าย เราต้องการคุณภาพในตำแหน่งไหนเราก็จะพ่นไปในตำแหน่งตรงนั้น ประเด็นต่อมา ในกรณีที่เป็นเวลานี้หลายท่านอาจจะฟังในรายการนะครับว่า เราอยู่ในชุดสะสมความสมบูรณ์ตรงนี้ตรงประเด็นคำถามแล้ว หมอทุเรียนบอกให้ใช้แคลเซียมโบรอน อันนี้เราก็ใช้อยู่กันแล้วเป็นประจำ ในกรณีที่เราพ่นเนี่ยเราพ่นใบเราพ่นไปท้องกิ่งก็ไม่ได้เป็นประเด็นครับ คือตำแหน่งเนื้อเยื่อตรงไหนที่เป็นเนื้อเยื่ออ่อนๆเขารับได้เขาก็รับเข้าไปเป็นการบำรุง อันนี้คือในเชิงเทคนิคปฏิบัติ แต่ว่า ในส่วนของกรณีต่อมา มันมีประเด็นว่าแล้วถ้าหากว่า เรา อยู่ในช่วงของการเปิดตาดอก ในการเปิดตาดอกนั้น ต้องเข้าใจว่า ถ้า ทุเรียนในต้นนั้นมีดอกอ่อนแล้วหรือมีดอกแล้วเราจะใส่แคลเซียมโบรอนก็เป็นประโยชน์ แต่ถ้าในกรณีที่ยังไม่มีตาดอก เราก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปพ่นท้องกิ่ง ตำแหน่งที่ควรจะพ่นก็คือที่ใบ ส่วนในการแนะนำของผมเองนั้น ให้เพิ่มโบรอนเข้าไป หลายท่านก็บอกอ้าวก็ในแคลเซียมโบรอนมันมีโบรอนแล้ว แล้วทำไมหมอทุเรียนจะต้องให้ใส่โบรอนเดี่ยวเข้าไปด้วยล่ะ พี่ทศกรต้องเข้าใจนะครับว่าโบรอนที่อยู่ในผลิตภัณฑ์แคลเซียมโบรอนเป็นอัตราต่ำ ต่ำมาก เพราะฉะนั้นอัตราที่เขาต่ำเช่นนี้เนี่ยไม่มีผลต่อการที่จะไปเพิ่ม หรือมีคำสั่งที่จะไปควบคุมการทำงานทั้งหมด แล้วก็มีผลต่อการออกดอก ดังนั้น จึงมีคำแนะนำในเชิงเทคนิคที่เราทำงานศึกษาวิจัยว่าให้เราเพิ่มโบรอนเดี่ยวเข้าไป การเพิ่มโบรอนเดี่ยวเข้าไปนั้นเนี่ยอ้าว ก็ไหนหมอทุเรียนบอกว่ามันเป็นพิษต่อกัน พี่น้องเกษตรกรครับ ให้ฟังกรณีทำความเข้าใจว่า กรณีที่เราเอาแคลเซียมกับโบรอนมาผสมกันอยู่ในผลิตภัณฑ์ที่เป็นขวดที่วางจำหน่าย มันอยู่ในอัตราเข้มข้น ไม่สามารถทำได้ เพราะเขาจะเป็นปฏิปักษ์หรือเป็นพิษต่อกัน แต่ในกรณีที่เราทำการนำผสมในน้ำในปริมาณที่มากแล้วอันนั้นคือเหตุผลสำคัญคือเขา จะไม่มีปฏิกิริยาต่อกันเพราะเราเอาเข้าไปแตกตัวในน้ำในปริมาณที่มาก เหตุผลที่สองคือทั้งแคลเซียมและโบรอนนั้นเขาจะเป็นอยู่ในรูปของคีเลต คีเลตเนี่ยเราก็จะทราบดีว่ามันจะอยู่ในรูปของฟีโนลิก นะครับหรือจะในรูปของ EDTA หรือในรูปใดก็ตาม เพราะฉะนั้นเขาจะมีตัวเคลือบมีตัวปกป้องอยู่ ไม่ให้ทั้งสองตัวนี้คือแคลเซียมโบรอนกับโบรอนเดี่ยวมาทำปฏิกิริยาต่อกัน ประการที่3ในการที่เราผสมและเราพ่นแค่ใช้ระยะเวลาแค่ไม่เกิน1ชั่วโมง2ชั่วโมงย่อมไม่มีผลต่อปฏิกิริยาดังกล่าว แต่สิ่งที่เราได้คืออะไรเรามีการให้โบรอนเดี่ยวเข้าไปในพืชไม่ว่าจะเป็นที่ใบ หรือจะเป็นในส่วนของกลุ่มตา เขาก็จะได้รับโบรอนเดี่ยวในปริมาณที่เพียงพอต่อการที่จะไปกระตุ้นหรือไปสนับสนุน ในการเปลี่ยนพฤติกรรมในการเจริญเติบโต นี่เป็นเหตุผลที่เราอธิบายเพื่อให้เกิดความเข้าใจทั้งในด้านของคุณสมบัติทั้งในด้านของวิชาการและเทคนิคในการจัดการ ดังนั้น โดยสรุป ท่านอาจจะเลือกได้ก็คือ ถ้าท่านต้องการที่จะพ่นชุดสะสมตอนที่ยังไม่มีตาดอกเราก็ใช้แคลเซียมโบรอนไปที่ใบ ในกรณีที่2คือมีดอกออกมาแล้วปริมาณไม่มากเราก็พ่นทั้งใบและที่ดอก กรณีที่3กรณีดอกที่ออกมาทั้งต้นแล้ว เป็นดอกอ่อนๆเราต้องการให้ดอกสมบูรณ์เราก็ใช้แคลเซียมโบรอนได้พ่นไปที่ดอกคือพ่นใบเผื่อดอก ในกรณีต่อมาถ้าเป็นกรณีดอกร่วง เราก็ใช้แคลเซียมเดี่ยวบวกกับพลังงานบวกอะโทนิกบวกกรดอะมิโนบวกสาร biostimulant เช่นมูจีแกหรือจะเป็นในส่วนของทีโน่หรือจะเป็นในส่วนของกลูโคเมอร์คีโตวีฟรีเวกลูโค2010อะไรประมาณนี้ เพื่อไปเติมพลังงานร่วมกัน อันนี้คือดอกร่วง เช่นเดียวกันครับ ในส่วนของ ก่อนดอกบาน เราก็จะใช้ในส่วนของโบรอนเดี่ยว โบรอนเดี่ยวเจาะไปที่ดอกโดยตรงร่วมกับอะโทนิกร่วมกับเอิร์ธ23หรือตัวไททานิกซึ่งจะเป็นอะมิโนพิเศษที่จะไปเพิ่มความสมบูรณ์แข็งแรง เพราะฉะนั้นในเทคนิคการใช้เหล่านี้เนี่ยจึง ให้เข้าใจว่าเป็นไปตามบทบาทหน้าที่เป็นไปตามตำแหน่งและเป็นไปตามคุณสมบัติ อยู่ที่เทคนิคการนำเอามาใช้ของพิทักษ์กรว่าเราต้องการที่จะ บำรุงหรือเราต้องการกระตุ้นหรือเราต้องการที่จะไปแก้ปัญหาในการใช้ปัจจัยในกลุ่มนี้ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะให้พี่น้องเกษตรกรได้เข้าใจนะครับว่า แคลเซียมเดี่ยว คืออะไรทำหน้าที่อย่างไรใช้อย่างไรแคลเซียมโบรอน มีประโยชน์ตรงไหนใช้ตรงไหนพ่นตรงไหนพ่นเพื่ออะไรและโบรอนเดี่ยว ที่เราควรจะเสริม ในการส่งเสริมการออกดอกในการส่งเสริมการติดผลและท้ายสุดก็จะเป็นเรื่องของการส่งเสริมในด้านของคุณภาพครับ สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ